โอ้ เอาสบายดีครับพี่น้องทุกคนเนาะสบายดีทุกคนเด้อ สบายดีสิ้นเจ้าเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้เนาะจะพามาเฮ็ด อ่อมเขียดทุกคน อ่อมเขียดน้อย อ่อมเขียดน้อยเดี๋ยวบางคนก็จะเอิ้นว่าเขียด คาค่ำเขียดน้ำเต้าอีหยังอย่างไรเนาะ เดี๋ยวขั้นแรกใส่ข้าวเบื่อลงไปก่อนทุกคน เลย ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลย โอ้ รอถาข้าวเบื่อมันสุกเนาะ ใกล้ที่แล้วทุกคน นี่เนาะเป็นเขียดน้ำเต้าหรือว่าเขียดหน่อยอ๋อน้ำตาไหลเลย ขาดบ่ได้เลย ปลาแดก หอมเลยเนี่ย บีเอาหนามันเด้อทุกคนเด้อ เราจะบดตองนะ บดตองนะ ใส่ร้ายบ่ได้ทุกคนใส่ร้ายเค็มถ้าเค็มปลาแดกกินได้อยู่เค็มเกลือเนี่ยโอ้อยากยอม นี่เป็นนัวเขา น่าจะเป็นนี้แหละ โอ้ โอ้ ปลาตัว โอ้เคียงก็ดีเดี๋ยวมันหนาวเคียงใหญ่กันนี่ทุกคน เคียงนี่อยากน้อยกว่าเคียงนี่ ตกเบิดละคักเขานี่ อย่ามันเนาะทุกคนเนาะ เอาทิมเลย เก็บไปดอก โดด โดดลงไป บางคนก็จะหมักออมใส่น้ำไม่ร้ายเนาะแต่เขาจะออมแบบเป็นแบบตัวๆนะทุกคนไปอีกหน่อยนึง พอละ มาทุกคน ใส่ลงไปเลย ผักขะแยงลงไป โอ้ ส่งแสบผัก ตัวเลย โอ้ชิมมัน เขียดมันจะสุกง่ายพอเขียดเขาลวกแหละ ปลาแดกจะมีน้ำมันได้เนาะ อาหารบ้านๆเขาหากินได้ยากเลยทุกคน ไปจับยากเติบได้นี่เดี๋ยวใหญ่เบิ่งได้ทุกคน โอ้ โห ออมจะหน่อยทุกคนยั่วๆมา มาพอดีเนาะทุกคนเนาะ แล้วแหละ โอ้หมอมันใหญ่พอทุกคน นี่แหละแล้วแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะทุกคนเนาะไปขอบใจหลายทุกคนที่มาเบิ่ง